ก็สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับช่อง YO Channel อีกแล้วนะครับวันนี้ผมจะมา พาเพื่อนๆมาซ้ำเกมนี้นะวัวนรกอะหรือว่า Fortune OX จากค่าย PG นะครับวันนี้พกงบมาเยอะหน่อยรอบที่แล้ว500เอง รอบนี้ก็ซัดสัก 3,000 ไป เบ็ดสัก50ป่ะ เลยหมุนไป50ลั่นๆนะวันนี้กะมาเอายับยับเลยนะ โดดเลยเหรอโอ้โห นึกว่าจะโดดเลย ขยับ ตัวการ์ตูนของกัน มาลุยกันเลย ก็ดูนะ 3,000 จะจบที่เท่าไหร่ อ๋อตอนนี้ลงไป 2,000 ละ มาเข้าหน่อยโดดหน่อยครับลูกพี่ ก็วันนี้นะผมเล่นอยู่ที่เมกาเกม65อีกแล้วนะ ไม่รู้ดิช่วงนี้ผมเล่นอยู่เว็บเดียวเลย เข้าให้ผมโคตรปล่อยอุ้ยโดด แล้วยังไงอุ้ย เอาดิเอาเลยอันนี้แหละ ลุ้นต่อ ยังไงส้มก็ได้ ส้มก็เอาจังหวะเนี้ยโอ้โห มาหน่อยเหอะวะอั่งเปา ไม่ใช่วันตรุษจีนก็แจกได้นะอั่งเปาอ่ะ <laughs> มันลุ้นนานจังวะ อะไรก็ได้โอ้โหไม่เอาแบบนี้ อะไรก็ได้แต่ไม่เอาแบบนี้โอ้ โดดแล้วได้อย่างนี้โอ้โหไม่ไหวนะ น่าเกลียดเกิน ก็ผมเล่นอยู่ที่เมกาเกม65นะ ก็ใครอยากไปตามเล่นกันก็ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับผมก็ เว็บนี้มันมีทดลองเล่นนะเพื่อนก็ทุกค่ายเกมเลยทุกเกมทุกค่ายมีหมด ที่ในเว็บนี้มีให้ทดลองเล่นหมดเลย แล้วก็สำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่ม Golden Time นะครับก็กดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผม ก็ในกลุ่มก็จะมีตารางการแตกของแต่ละวันอัปเดตทุกวันนะเพื่อนๆ ก็ใครไม่รู้จะเล่นเกมอะไรช่วงไหนเล่นเกมอะไรก็ตามไปกันได้ ลิงก์ใต้คลิปเลย เฮ้ยยังไงวะเนี่ย 3,000 เหลือ 1,600 1,500 อ๋อได้อยู่ช็อตนี้100 2 ที อุ้ย200มาหน่อยอันนี้คือลุ้นโดดอย่างเดียวเลยนะ เฮ้ยวันนี้มันโดดบ่อยว่ะทุกคน เอานี้ก็ได้เนี่ยตำลึงเนี่ย ตำลึง แบบนี้ไม่เอาแบบนี้ไม่เอาโอ้โห กูว่าแล้วเข้าง่ายๆ โอ้ หัวจะปวด มาแบบนี้ก็ อย่ามาเลยงั้นนะ แตกนอกก็ได้ไม่ต้องเข้าไม่ต้องโดดละ ขอตำลึงแตกนอกลั่นๆหน่อยดิวัยรุ่น โอ้โห ช่องกลางไม่มี ยังไงเนาะ จะได้ล่อนไหมวันนี้ จะได้ลั่นไหม แต่เกมนี้ผมว่าเบ็ดเยอะๆแล้วแบบวัดไปเลยแม่งได้ลั่นแน่ <laughs> มันไม่ได้ไหลไงมันไม่ใช่เหมือนแบบพวกสาวถ้ำลัคกี้ในโกอะไรเงี้ยมันไม่ไหลไง เกมนี้ต้องเน้นเบ็ดเยอะช็อตเดียวลั่นลั่นช็อตเดียวก็คือเลิกได้เลย แต่ตอนเนี้ยจะหมด900แล้วนะเพื่อน อันนี้อุตส่าห์ลงทุนปั่นเองเลยนะ เองยังไม่ มาให้พี่หน่อยเหรอวะไอ้วัวอุ้ย มาช็อตนี้แหละมาหน่อย210คูณ10ปีดีแดบไป วู้ <laughs> วู้นี่คือเท่าทุนนะกลับมาเท่าทุน 2,500 ก็ยังดี ไม่อยากปั่นด้วยเงิน900อ่ะเสียวเกิน สวยงาม ได้ไปแล้วก็ ไปต่อ ลั่นหน่อยลั่นหน่อย ก็จนปวดมือแล้วออโต้แม่งเลย เอาโดดไหมอะ ยัง50หมุนจะได้อะไรติดไม้ติดมือไหมเนี่ย ไปดูเชิงก่อนนะถ้าทรงไม่ดีก็ แคนเซิลไม่ออโต้ เงียบอุ๊ยตำลึง สวย500สวยสวยสวยมาอย่างนี้เรื่อยๆก็ได้อยู่นะ ไม่ได้ขัดนะไม่จำเป็นต้องโดดอะแต่ขอแบบนี้เข้าสัก 4-5 ตาติดอะ ตำลึงลั่นๆอะ วิ ไม่เข้าอะไรเลยนะล้อไปเฉยๆเงียบจัง ทำไมเงียบจังล่ะ ถุงเงิน100โอเค อย่าว่าบ่อยแค่นั้นพอ ไม่ได้ขออะไรละ ไม่ได้ขออะไรมากมายนะขอแค่อย่าว่าวบ่อยแค่นั้น วิโดดไหมโอ้โห ถามจริงเหรอ จะให้อะไรบ้างไหมเนี่ย นั่งหมุนมา6 นาทีแล้ว หมุนกันเองก็แล้วออโต้ก็แล้ว มันยังไม่สุดว่ะ ตำลึงช่องแรกทำไมไม่มาวะ มันเรื่องเหลืออะไรวะเพื่อนๆผมว่ามันต้องเพิ่ม bet ว่ะจังหวะเนี้ยเนี่ย bet 100ไปเลยซัดเทอร์โบหมุนเองเนี่ย วัดสุดไม่ไหวละ มามึงจะมาไหม ถามแค่นั้น มาดิไอสัตว์เจอเทอร์โบอ่ะ โอ้โหตำลึงช่องแรกเมื่อกี้ โอ้โห1,000ได้อยู่ เนี่ยมึงต้องเจอกูไอ้วัวนรก เทอร์โบ bet 100งบ 3,000แต่ bet 100อ่ะ วู้ วู้ <laughs> ไอ้สัส <laughs> มาดิ เลิกเลยนะช็อตเนี้ย1,000 คูณ 10ใช่ป่าวะเมื่อกี้ มองไม่ทันแม่งเร็วเกิน เหตุการณ์มันเกิดขึ้นไวมากนะเพื่อนๆช็อตนี้ก็คือได้เลิก ไอ้เหี้ย10,000เลิกเลย เอามาเพื่อนๆ <laughs> เทอร์โบ bet 100ลองดูทุกคน อู้ยขาส้มช่องเดียว ผมเลิกดีกว่า อย่าปัดเตะสักหน่อยเลิกแล้วก็ สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาดูนะผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะ แล้วก็สำหรับใครที่ชอบหรืออยากให้เล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์มาที่ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับผมส่วนวันนี้ผมก็พอแค่นี้ดีกว่านะทุกคน ก็ไว้เจอกันใหม่นะครับ สำหรับวันนี้ก็ เจอกันครับผม